สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำยาเกลือนะคะ วันนี้เราจะมีน้ำกับเกลือนะคะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำยาน้ำเกลือกันนะคะ
น้ำยาน้ำเกลือนี่เอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้บ้วนปากค่ะ อ่าแต่กินไม่ได้นะคะ แต่เราเรามาทำกันเลย เอาประมาณ ประมาณนี้นะคะ
อือฮึ
ประมาณนี้ใส่ไปเลย
คนลงไปเลย
ค่ะ คนต่อไปจนให้มันละเอียดละเอียดนะคะ พอมันละเอียดละเอียดแล้ว เราก็จะนำไปบ้วนปากเลย
ไหนลองบ้วนให้ดูหน่อยนะคะ ละลายหรือยัง ไหน โอ้ ละลายหมดแล้วค่ะ
เกิดได้
บ้วนปากยังไงเอ่ย ต้องอมนานไหมคะ
อมแป๊บนึงอย่างกับน้ำยาบ้วนปากอะค่ะ
เอาล่ะคะ ลองอมให้ดูหน่อยค่ะ
นั่งตื่นเลยนะแต่ต้องพุดทิ้งด้วย
เดี๋ยวเขาบ้วนไม่เป็นกันนะคะ อืม เอาทำไมบ้วนเร็วอะคะ
เค็ม
ฮะ <laughs>